กับทางยายของน้องผู้หญิงนะฮะที่ที่ที่เคยเกิดเหตุนะฮะสวัสดีคุณยายครับครับอ่าเชิญตรงนี้ครับ คุณยายก็ทราบเรื่องใช่ไหมครับ
ทราบค่ะ
แล้วเรื่องนี้เกิดเกิดมาช่วงประมาณเดือนไหนครับกุมภา
เดือนนี้ค่ะ
เอ่อเดือนนี้ใช่ไหม
เดือนนี้ค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
วันที่สิบแปดเหรอ
ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อวันที่สิบแปดที่ผ่านมานี่ใช่ไหมเร็วๆนี้เอง
จ้ะ จ้ะ
แล้ว คุณยาย ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับ ตำรวจชุดนี้ไหม
ค่ะ เพราะว่าทำเกินกว่าเหตุค่ะ
ฮะ
และอีกอย่างเด็กปกติทำงานแล้วจะกลับดึก แต่ทีนี้ไม่ได้กลับเลยคืนนั้นไปกลับเอาเช้า
อืม
ทางบ้านก็เป็นห่วงเพราะทุกทีก็จะกลับเร็ว
ครับ ครับ
แต่นี้กลับช้า
ครับ
เราก็เกือบจะนั่นเด็กแล้ว แต่จังหวะเด็กก็บอกว่าโดนตำรวจจับ
อ๋อ อ๋อครับ
และเด็กพวกนี้โดนตำรวจจับเออลูกผู้ชายหลานผู้ชายโดนให้วิ่ง
ครับ
หลานผู้หญิงอ่ะให้บอกให้ถอดเสื้อผ้าหรือให้กระโดดน้ำ
อ่าฮะ
นั่นน่ะ
แล้วมีการถอดไหมฮะ
ค่ะ
มีการถอดไหมเราทราบไหมน้องบอก
ยังค่ะ แต่เขาบอกให้มารายงานตัว
อืม มารายงานตัว
แล้วนี้เราจะถามว่าผิดเพราะอะไรมารายงานตัว เด็กผิดอะไร
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ยึดโทรส่งโทรศัพท์เด็กไม่ให้โทรหาญาติ
ครับ
อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
ครับ เหมือนก็เป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวไหมฮะ
ใช่
แล้วแล้วเอ่อ เบื้องต้นเนี่ยเขาแจ้งว่าไงฮะว่า ได้เคยได้ได้เคยมาคุยกับตำรวจชุดที่จับกุมไหม
ไม่ได้ป่าไม่ได้มาเพราะเราไม่มีเราไม่ว่างไงเราทำงาน
อืม ครับ
ก็พอดีจังหวะมีเรื่องนี้ขึ้นมาพอดี
ครับ
ก็เลยเออโอเคมาจะได้จะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
แต่เขาข่มขู่เด็กมันไม่สมควรว่าเด็กมันก็ทำงานกัน
ครับ ครับ
เขาบอกเขาจะติดต่อไปตำรวจเอาเบอร์พวกนี้ไป
อ๋ออ๋อครับ
แต่ผมมาก็พังแล้วล่ะโรงพักอ่ะ
ก็ อืม <laughs> ได้ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางทางทีมทนายกับของอ่าทีมทนายของสมาคมจะเป็นคนพาน้องขึ้นไป
ใจเย็น
อ่าแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูนะว่า ตำรวจจะรับเป็นคดีไหมฮะหรือว่าจะให้ลงประจำวันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราตามน้องขึ้นไปเลยครับโอเคเดี๋ยวน้องเดินอ้อมอ่าเดินอ้อมขึ้นไปข้างบนเลยครับ
อืม
ไปกับคุณยาย เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับทางนี้เลยครับ
ก็ เป็นการที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบนะครับที่มีการปฏิบัติอะไรที่มันนอกเหนือจากกฎหมายบัญญัติเอาไว้นะครับ คือคุณคิดจะลงโทษคนด้วย บทบัญญัติกฎหมายที่คุณกำหนดขึ้นมาเอง นะครับไปเจอบุหรี่ไฟฟ้าแล้วคุณบังคับให้เด็กผู้ชายวิ่งรอบโรงพัก นะครับแล้วก็น้องผู้หญิงสองคนเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่าจะให้ถอดเสื้อผ้าเหลือแต่ชุดชั้นใน อ่าแล้วก็ว่ายน้ำในคลองให้ดู
ลูกแม่เหรอ
ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่
สวัสดีครับคุณสุภชัยครับสวัสดีครับอ่าพี่น้องประชาชนก็ติดตามผลงานของคุณสุภชัยอยู่
สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวอยากให้ เราไอ้นี่สัมภาษณ์คุณสุภชัยนิดนึงว่า ตอนนี้ การรวมกลุ่มเป็นกลุ่มพรรคใหม่ตอนนี้ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ก็บันไดขั้นสุดท้ายแล้วครับตอนนี้บันไดขั้นสุดท้ายแล้วนำเอกสารประกอบทุกอย่างเข้าสู่ของกกตแต่ว่ามันก็มาเจอสถานการณ์โควิดรอบนี้นะ
อ๋อ ครับ
ทำให้ทุกอย่างอาจจะต้องล่าช้าไปเนื่องจากว่ามันต้องมีการคัดกรองการเข้าแต่ละครั้งต้องนัดก่อน
ครับ
เอกสารต้องไปตรวจให้ชัดเจนก่อนว่าถูกต้องแล้วจึงจะเรื่องจึงจะรับเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
อืม ก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะผ่านใช่ไหม็
ก ภาวนาให้มันไม่ติดขัดอะไรนะเพราะว่าเราก็ให้เขาตรวจจนเขาแน่ใจแล้ว
เออ
ตอนนี้ก็อยู่ในคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วว่างกกตคนเดียวตรวจจบไงเพราะเขาต้องส่งให้กับสิบสามหน่วยงานตรวจ
ครับ ครับ
มันก็จะถึงถึงขั้นล่าช้าหน่อยก็มันน่าแปลกไหมป๋า
อืมอ่า
ข้าราชการเขา work from home อยู่กับบ้าน
ครับ
แต่ว่าเขาได้เงินเดือนเต็มนะ
ครับ
แล้วประชาชนน่ะป๋าทำงานไม่ได้ทำไงอ่ะ
อืม
เลยออกไปประเด็นนู้นเลย
อืมอืม
เอาว่าประเด็นนี้ก่อนคือผมก็ติดตามได้ใกล้ชิดนิดนึงเพราะมันเป็นถิ่นที่ว่าบ้านผมอะนะ
อืมอืม
ใกล้บ้านก็เดี๋ยวจะฝากดูจะจะดำเนินการติดตามดูแลต่อให้นะครับ
ครับ ครับผม
เราไม่ได้มาเรียกร้องให้ตำรวจหายตัวให้ดูหรือหอกให้ดู
อ่าอ่า อ่าอ่า
แค่เรียกร้องในความถูกต้องทำให้เขาถูกต้องเคารพกฎหมายนะฮะประชาชนทำผิดกฎหมายดำเนินคดีนะครับแต่ถ้าตำรวจกระทำผิดกฎหมายก็เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าประชาชนจะไม่ต้องรับในเรื่องของผิดทางด้านวินัยนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่ประชาชนต้องเอาเรื่องเอาความให้ตำรวจได้ตื่นรู้แล้วก็ตระหนักรู้ตระหนักทราบนะครับว่า คุณจะมาใช้อำนาจและบารมีเหนือรัฐธรรมนูญไม่ได้
ครับ
ครับวันนี้เราจะทำให้เห็นจริงจังนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ทางนี้ก่อนเดี๋ยวทางไงเดี๋ยว
กรณี
เสร็จตรงนี้เดี๋ยวผมขออีกช็อตหนึ่ง
ได้ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ครับผมอ้าวคอย
ผิดผิดวินัย
พี่เชิญอยู่นี่
มันจะวิ่งไหมมันจะวิ่งนะ
ผมจะสัมภาษณ์ในนามสมาคมนะ
อ่าครับผม
โอเคแล้วก็วันนี้ในฐานะสมาคมนะครับมา เอ่อขอภาพภาพรวมทั้งหมดวันนี้มีทั้งหมดกี่เรื่อง นะครับ
อะไรนะอะไรนะอะไรมาอะไรมา
เอ่อในนามสมาคมวันนี้มาติดตามผล เอ่อกรณีข้อร้องเรียนของเยาวชนที่ถูก เอ่อ
ตำรวจจับกุมโดยมิชอบ
เอ่อใช่แล้วก็ภาพรวมวันนี้มีทั้งหมดที่ดำเนินการมีอะไรบ้างนะ
ยกมือนะยกมือ
เหมือนเดิมนะกล้องหนึ่งกล้องสองพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับสาย
ทับสายทับสาย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่กลางพี่อยู่นี้ดีกว่าโทษนะ
เอาเลยเลย
เออเขาต้องมองกล้องกล้อง พร้อมนะครับหนึ่งนาทีนะอีกหนึ่งนาทีนะครับ
ปลาไม่ต้องถามนะ
กล้องหลักพร้อมไหม
กล้องหลักพร้อมไหมกดกดกดไปก่อนเลยจะไม่กดไปก่อนนะหนึ่งนาทีนะครับเตรียมตัวนะครับ ป๋าป๋า กล้องสองพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
อ้าว
นะครับท่านครับในนามสมาคมสื่อไทยบ้านต้านคอร์รัปชันวันนี้มาติดตาม เรื่องอะไรครับท่าน
ก็หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนฮะจากทางชาวบ้านนะที่ว่ามีเจ้าที่ กลุ่มชายกัน อ้างตัวเป็นตำรวจ โดยไม่แสดงบัตรเข้าจับกุมโดยมิชอบแล้วก็ใช้อาวุธปืนข่มขู่ กับเยาวชนนะฮะตอนนี้ก็ได้เดินทางมาแจ้งความตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของสอบปากคำพยานนะฮะสอบปากคำทางผู้ปกครองเด็ก นะฮะทั้งสามรายแล้วก็ เป็น พยานแวดล้อมพยานนี่เห็นว่าพนักงานสอบสวนจะนัดมาสอบปากคำอีกทีคือพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็ จะมีเคสอีกเคสหนึ่งคือเป็นเยาวชนหญิง ที่ถูกจับกุมในลักษณะ คล้ายๆอย่างเงี้ย แล้ว ถูกขู่ว่าให้ ถอดเสื้อผ้าแล้วก็จะให้ไปลงว่ายน้ำหลังในคลองหลังโรงพัก เราก็ จะตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ ติดตามผลนะฮะว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงฮะตอนนี้ก็ให้ทีม ทีมกฎหมายของสมาคมพาน้องเข้าไปแจ้งความลงประจำวันแล้วครับ
ครับในส่วนของทีมกฎหมายสมาคมวันนี้ได้ดำเนินการ ร้องทุกข์กล่าวโทษกี่คดีครับมีคดีอะไรบ้างครับวันนี้
หมายถึงในในในนามสมาคมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ในนามสมาคมวันนี้เหมือนมาเป็นอ่า เป็นผู้ร่วมผู้ร่วมเนี่ย ผู้ร่วมในการอ่าในการฟังการสอบสวนการสอบปากคำนะฮะ คือไม่ได้เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษเอง แต่หลังจากนี้ ถ้าเกิดมีการร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้วแล้ว ไม่มีความคืบหน้าของคดี อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสมาคม ที่จะต้องเป็นคนเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าที่ ที่เกี่ยวข้องครับ
ครับในส่วนของชาวบ้านที่รวมตัวกันวันนี้ว่าจะไม่ยอมกลับถ้าจะไม่ได้รายชื่อของ เอ่อที่อ้างตัวเป็นตำรวจหรือคนที่ก่อเหตุเนี่ยทาง ผู้กำกับหรือทางหัวหน้าสถานีเขาว่าไงครับวันนี้
หัวหน้าสถานีวันนี้ เอาจริงๆคือวันนี้เราไม่พบเลยฮะเราไม่พบท่านนะท่านผู้กำกับเราไม่ได้พบท่านเลยเพราะว่า แต่ได้รับแจ้งจากทางทีมงานที่ประสานเข้าไปทาง โทรศัพท์ ท่านก็บอกว่าให้ดำเนินการแจ้งความได้เลยถ้าเกิดคิดว่า ใครทำไม่ถูกใครทำผิดอะไรอย่างนี้ก็แจ้งความได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับผม
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมในนามของเพจนักรบด่านเถื่อนขอสัมภาษณ์ท่าน
ครับ ครับ
อ่าว่าถ้ากรณีอย่างนี้นะครับว่าเป็นการที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเหมือนกับมากำหนดบทกำหนดโทษใหม่คือตรากฎหมายขึ้นมาใหม่ว่าถ้ากระทำผิดอย่างนี้ ท่านลงโทษผู้ชายในฐานะ เอาเป็นชายแล้วเสร็จแล้วให้วิ่งรอบโรงพัก
ครับ
ถ้าเป็นหญิงให้ถอดเสื้อผ้าให้เหลือแต่ชุดชั้นใน
ครับ
ว่ายน้ำให้ดู
ครับ
ถ้าขบวนการอย่างนี้แล้ววันนี้เองเนี่ยเราเองต้องการเจอหรือต้องการให้ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าสถานีเป็นผู้มาแก้ปัญหาปรากฏว่าทั้งวันเราไม่เจอ
ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ ท่านเห็นควรว่ายังไงฮะจะดำเนินการยังไงกับจริงๆนะผู้กำกับ ต้องอยู่ในพื้นที่ตลอดยี่สิบสี่
ครับ
แต่วันนี้ท่านเองก็เจอด้วยตัวเองว่าไม่เจอ
ครับผมเนื่อง
จะดำเนินการยังไงต่อไปฮะ
เบื้องต้นคือรับแจ้งว่าติดภารกิจนะติดภารกิจด้านนอก
ครับ
อันนี้ก็ก็ก็เป็นเหตุผลของท่านนะที่จะ
อืม
เจอหรือไม่เจอหรือว่าจะให้เหตุผลไปไหนแต่ผมโดยส่วนตัวลึกๆอ่ะผมผมรู้แล้วครับว่าเพราะอะไร
อืม ครับ
นะเนื่องจากมีชาวบ้านมากดดันค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
แล้วก็ไอในส่วนที่ ถามว่าการลงโทษเด็กผู้หญิงให้ถอดเสื้อผ้าเหลือแต่ชุดชั้นในเนี่ยให้ลงไปว่ายน้ำในคลองเนี่ย แล้วก็ ให้เด็กผู้ชายเนี่ยวิ่งรอบโรงพัก ถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ย
มันมีบัญญัติไว้ในตัวกฎหมายหลักไหมฮะ
อ่าตัวกฎหมายหลักมันไม่มีครับ
ครับ
ครับมันไม่มี มันไม่มีข้อบทลงโทษนี้นะครับ
แล้วถ้าถ้าระดับความรับผิดชอบในการกระทำต่อเยาวชนอย่างนี้
ครับ
ระดับความความรับผิดชอบนี้มันต้องถึงขั้นไหนฮะ
เอ่อจริงๆแล้ว ในเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดจะให้ถูกต้องจริงๆคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือชุดที่จับกุมมาเนี่ย ต้องประสานทางผู้ปกครองให้มารับตัวเด็ก
ครับ
เนื่องจากเป็นยามวิกาลนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ การจับกุมมาเนี่ยก็จับกุมโดยมิชอบอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งไม่มีเหตุซึ่งหน้า
อ่า
ค้นตัวไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายนอกจากบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ครับ
นะแล้วก็ การที่ไม่มีการลงประจำวันหรืออะไรเลยเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วครับ
อ่า
เราต้องให้ทางชุดจับกุมเนี่ยทำรายงานหรือว่าให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย เป็นคนออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ครับ
อ่า แล้วไอ้ถ้าสมมติว่าไอ้การจับมาแล้วไม่นำส่งพนักงานสอบสวน
ครับ
ไปนั่งสอบเองคือสืบไปสอบเองตรงศาลาพักร้อนข้างโรงพักอย่างเงี้ย
ครับ
การกระทำอย่างเงี้ย ชุดสืบหรือหัวหน้าสืบชุดนี้ ควรจะมีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณพื้นที่นี้หรือไม่เพราะว่าประชาชนตกใจกลัวหมด
อันนี้ผมให้ ให้เป็นทางผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ตัดสินใจแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบดีกว่าครับ
ครับ
เพราะว่าทางส่วนของทางสมาคมเองเนี่ย ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าเขาควรจะอยู่ในพื้นที่หรือไม่ควรอยู่ในพื้นที่
อ่า
แต่ ในความเห็น
เอาว่าหมอควรไหมที่จะอยู่ต่อถ้า
ส่วน ในความเห็นเนี่ยส่วนตัวเนี่ยไม่ควรนะครับ
ครับ
ไม่ควรที่จะอยู่ในพื้นที่
อ่า
นะเนื่องจาก ตำรวจชุดเนี้ย ได้มีการกระทำการอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายเคส
ครับ ครับ
นะฮะและแต่ละเคสเป็นเยาวชนทั้งนั้น
ครับ
ซึ่ง สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับเยาวชนในพื้นที่ได้
ครับ
นะฮะ
อืม แล้วแล้วแล้วทีนี้ว่าเอ่อถ้า อันดับแรกที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนผ่านเพจนักรบด่านเถื่อนมาเขาบอกว่าอยากให้
ครับ
อ่าตำรวจชุดนี้ พัก การปฏิบัติหน้าที่หรือไปพบปะประชาชนก่อนได้หรือไม่ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าตามระเบียบมันต้องต้องอย่างนั้นหรือไม่นะครับ
ครับ คืออันจริงๆแล้วเนี่ย ทางชุดจับกุมเนี่ยเขาเขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ที่จะ ไปพบหรือไม่พบก็ได้
ครับครับ
นะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาแต่
อืม
ไอ้เรื่องที่ว่าจะพักราชการหรืออะไรเงี้ย อันนี้ต้องให้ทาง
ก็เป็นอำนาจของผู้บังคับบัญชา
อ่าใช่คือหนึ่งต้องให้อ่าสำนักงานจเรตำรวจหรือว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บังคับบัญชาระดับสูง มีการตั้งคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงหรือไม่งั้นอ่า
อืม
ให้ย้ายไปช่วยราชการที่อ่าที่กรมก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก่อน
อืม อ่าครับผมก็คือว่าเอาคือคือคือเหมือนกับว่าหยุดการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ก่อน
ครับผม
อ่าเพื่อไม่ให้เกิดกระทบกระเทือนกับพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
อ่าสุดท้ายนะครับผมจะสอบถามทางสมาคมว่า
ครับ
ถ้าเป็นประเด็นอย่างนี้ทางสมาคมเองมีทนายพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนในลักษณะนี้ไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับทางสมาคมสื่อธรรมาภิบาลต้านคอร์รัปชันครับ
ครับ
ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชน
อืม
ทุกพื้นที่นะฮะ ทั่วไทย
อืม
นะขอให้ท่าน เขียนเรื่องร้องเรียนเข้ามานะฮะ
อ่าติด
ผ่านเพจ Tiger News ที วี ก็ได้นะทาง Facebook หรือว่าทาง สมาคมสื่อธรรมาภิบาลต้านคอร์รัปชันนะฮะเดี๋ยวจะฝากที่อยู่ไว้นะฮะ
อ่าเดี๋ยวเอ่อขอให้ทางท่านประกาศผ่านไลฟ์สดเราไปเลยว่า ถ้าเบอร์โทรที่สามารถติดต่อทางสมาคมได้โดยตรงเนี่ยจะเป็นเบอร์ไหนมีสายด่วนไหมนะฮะ
อืมสายด่วนครับสายด่วน เดี๋ยว สายด่วนตอนนี้เราเรายังไม่มีเบอร์สายด่วนก็จะมีเป็นเบอร์เบอร์ส่วนตัวของผมเองหรือว่าทางเพจ
อ่าอ่า
เพจข่าว
อืมอืม
Tiger News ที วี
ครับ
ที่เป็นของสมาคม
ครับ
แล้วก็ตามเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ่า ของทาง หลายๆสำนักนะที่ว่าเข้าร่วมกันนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง
อืม เบอร์โทรสำนักงานมีไหมเบื้องต้น
เบอร์โทรสำนักงานมีฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร สักครู่นะฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งทางทางก็ได้
อ่าอาจจะแจ้งอีกทีเดียวเพราะว่าพอดี
อ่า
เกิดปัญหาทางเทคนิคเพิ่งจะเปลี่ยนเบอร์สำนักงานใหม่
อ่า อ๋อครับผมครับผม
นะฮะ เพราะว่าเบอร์เบอร์เบอร์เก่ามัน
ก็ยังไงถ้าได้เบอร์หรืออะไรที่ประชาชนสามารถติดต่อ
มีปัญหา เอาอย่างนี้ครับ อ่า ถ้าเกิดตอนนี้ ประชาชนมีเรื่องเดือดร้อนหรือยังไงฮะก็ โทรมาที่เบอร์ตรงผมเลยก็ได้ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม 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 ห้า นะฮะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม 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 ห้า ครับเป็นเบอร์ตรงของผมเองครับผม
โอเค
ก็คือในฐานะเลขานุการนายกสมาคม ก็จะเป็นผู้รับเรื่องร้องเรียน อีกส่วนหนึ่ง
ชื่อชื่อชื่อที่สามารถเรียกขานที่เอาแบบว่า จะให้เรียกยังไง
อ่า อ่าเรียกเรียกเรียกนัดก็ได้ครับผมชื่อนัดนะ
คุณนัทนะฮะ
ครับผมครับ
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากที่มาให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับผม ครับ
ในยามยาก
ครับผมครับ
ซึ่งประชาชนเองหาที่พึ่งแทบจะไม่ได้แล้วหวังพึ่งหน่วยงานราชการก็อย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นในเพจนักรบด่านเถื่อนเราก็ต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญของเยาวชน
ครับ
ที่ถูกละเมิดสิทธิ์นะครับ
ครับผม
เบื้องต้นขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับเรียบร้อย